สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ติดยศสูงขายข้าวแกง ชีวิตปัจจุบันมานพ อัศวเทพ 85 ปี อดีตมือขวาข้างกาย จอมพลถนอม หากย้อนกลับไปในอดีต เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หลายคนนั้นชื่นชอบมากครับสำหรับมานพ อัศวเทพ หรือชื่อจริงนั่นก็คือ วิริยะ จุลมกร ซึ่งชื่อเล่นว่ายะ เกิดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2480 ซึ่งทางด้านการศึกษานั้นมานพจบการศึกษาจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบ รับราชการเป็นทหารเรืออยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุด และเป็นพลขับประจำตัวของจอมพลถนอมกิติขจร โดยได้รับตำแหน่งยศพันจ่าเอก จากนั้นก็ได้ผันตัวเป็นนักแสดงที่มีผลงานการแสดงมากมาย ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็ห่างหายจากวงการไปใช้ชีวิตเรียบง่ายกับภรรยานอกวงการ อย่างกุ้งสุนันท์ จุลมกร และมีทายาททั้งหมด 3 คน ปัจจุบันนั้นเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อปูทอง ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปยนโฉมหน้าปัจจุบันของมานพที่อยู่อย่างเรียบง่ายและสงบมากๆ ซึ่งสำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงของเขานั้น ก่อนจะก้าวเข้าสู่วงการโดยบังเอิญในปี 2505 ด้วยการพบกับสมานคลาประยูร เจ้าของนครพิงค์ภาพยนตร์ที่ร้านตัดผม โดยได้ใช้ชื่อในวงการบันเทิงว่านาวินเทพโยธี ก่อนที่จะมีผลงานทางจอเงินเป็นครั้งแรกในปี 2506 เรื่องนางสมิงพรายประกบกับมิตรชัยบัญชาและตรึงใจวลัยลักษณ์ ต่อมาจึงได้รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวในเรื่องแรกเมื่อปี 2507 คือพิชิตทรชนคู่กับอมราอัศวนนท์ตามด้วยเพชรน้ำผึ้งปี 2508 สุดแผ่นดินปี 2510 และหลังเลือดแดนสิงห์ปี 2512 ประกบกับสมบัติเมธานี เพชรราชวราช ซึ่งขณะนั้นรับงานแสดงได้ไม่เต็มที่เพราะยังรับราชการเป็นทหารเรืออยู่ด้วย จนกระทั่งหม่อมปริมยุคน ณ อยุธยาหรือบุญนาค ซึ่งเป็นหม่อมของพลตรีพระยาวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน ได้ติดต่อให้มาเป็นพระเอกภาพยนตร์ของอัศวินภาพยนตร์ในเรื่องละครเล่คู่กับสุทธิสาพัฒนุช โดยก่อนหน้านี้อดีตนางเอกอย่างกวางโกมลชนก ก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับอดีตพระเอกคนดังในตำนานในยุคนั้น ซึ่งทั้งหล่อและดังมากๆ พร้อมกับข้อความว่าคุณมานพ อัศวเทพ อดีตพระเอกภาพยนตร์ที่โด่งดังจากเรื่องชู้สมัยกวางเด็กๆ พอกวางเข้าวงการแสดงหนังเรื่องแรกก็ได้เป็นลูกสาวของท่าน พอมาเล่นละครคู่กรรมก็ได้เป็นพ่อลูกกันอีก และจะมีกี่คนที่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว ท่านคือคุณลุงแท้ๆของกวางนั่นเองค่ะ คุณลุงของกวางหล่อตลอดกาลค่ะ คิดถึงคุณลุงนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นก็เพิ่งจะรู้ว่าเป็นลุงหลานกันนั่นเอง ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ